สวัสดีครับผม ลงโซโล่ก่อนเลยตาแรกมา โอเค กลับมาแล้วนะครับ โอเค หลังจากที่หายไปนานมาก พอดีติดเรียนอะ ช่วงนี้เรียนยาวมากเลยแบบไม่หยุดเลย ก็เลยแบบไม่ค่อยว่าง ขี้เกียจด้วย เอาตรงเลยขี้เกียจด้วย เฮ้ย นี่ก็สวยนะ นี่ก็สวย โอ้หาห้องนานจัง รอกันไปยาวๆครับ โอเค ได้ห้องละ นี่ผมลงโซโล่นะ ไปไปไป โอ้โหย <laughs> ยิงไม่ทัน เหลือ50วิเลย บายบายอะ คิวกันรัวๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหเยอะไป ไม่ไหวนะ โอ้สไนอยู่ตรงไหนเดียเนี่ย บนยอดได้ไหม เอ้ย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 ไม่ติดว่ะ โอเค เอา โอ้ เล่นอะไรวะเนี่ย สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ลงไหนดีนะ อย่าแบบเจอเดือดๆด้วย แต่ก็เจอเดือดเดี๋ยวก็ <laughs> ตายไวอีก ไล่เก็บคิวดีกว่าตรงนี้ ไม่รู้จะไหวไหมนะ โอ้ยคนเยอะว่ะ อ๋อเอากดผิด โอเค ไหนๆก็กดผิดแล้ว เปลี่ยนที่เลยกัน ตรงนั้นก็มี เจอหนึ่งตรงนู้น โอเค อย่างน้อยก็รู้ว่ามีหนึ่งคนอะตรงนั้นอะ หนึ่งคนไม่ถือว่ามากนะ ก็ไม่มากอะหนึ่งคนอะ แต่ถ้าเจอปืนอะไรพวกนี้มากๆก็ สู้ยากนะเนี่ย ปืนหนักพี ถ้าฝั่งนู้นได้ปืนแบบปืนเบาๆสวยเลย รู้สึกเล่นซองดีกว่า RPG อะ ไปไปไป โอเค ไม่มีคนว่ะ สวย ปืนระยะใกล้หมดเลย น่าถือนี้ไว้ เอ็ม โอเค ปืนนี้มันยิงไว ได้อยู่ 53 นัดด้วยก็เหลือๆ ถ้าตัวเดียวก็เหลือๆ ถ้ามา 2-3 ตัวไม่น่า เดี๋ยว ต้องรีบๆฟาร์มครับ ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไปไหนวะ ทางซ้ายนู้นยิงกันละ เอานี้มา อย่างน้อยก็รู้ว่ามันมาตรงนี้ แต่มันไม่เปิดกล่องตรงนี้ เข้าหน้าต่างเหรอ ดูจากลักษณะมันน่าจะเข้าผ่านหน้าต่าง ขึ้นชั้น2ไปไหนอะ เฮ้ย เจอละ โอเค สวย เดี๋ยวๆรีบเก็บรีบเก็บ ไปต่อไปต่อ อยู่นานไม่ได้ มีเสียงเท้าเมื่อกี้ หรือว่าเสียงปืนวะ ค่อยๆครับ ค่อยๆ เราไม่รู้มีคนอยู่ไหม ร้านค้าอยู่ไหนวะซื้อรถเอาซะหน่อย ถือปืนนี้เอาไว้ก่อน ค่อยแถบนู้นเพีย เจอแต่ของแบบไม่ค่อยอยากได้อะ ตอนนี้นะไม่ค่อยอยากได้ แต่อนาคตอะไม่แน่ ชั้นสอง พยายามเล่นแบบไม่ประมาทนะเนี่ย แต่ก็ยังประมาทอยู่นิดหน่อยอะ แล้วน่า เอาไม่มากล่ะ อันตรายไปอะ ตรงนี้ก็อันตรายอะ ไปตรงนี้ อันตรายด้วย ตรงนี้ก็อันตราย มีรถขับอยู่ตรงนั้นอะ ขึ้นแถบนั้นมา ตรงนั้นนะ เสียงอะไรวะ หวังว่าไม่ใช่คนนะ ไปตรงนั้นกัน ทางที่เราวิ่งไปไม่เคยมีนี่ด้วย ที่หลบ โล่งละ โอ้ขอหน้ากากขอเกาะอะไรพวกนี้ได้ไหม ชุดเกาะไม่ใช่แบบเป็นเกาะแผ่นนะ นี่ก็ไวแต่ว่า นี่ไวกว่า รู้สึกนะความรู้สึกปืนนี้มันไวกว่า แต่จริงๆปืนไหนไวกว่าก็ไม่รู้อะ มีรถอันนั้นอะ เราต้องรีบซื้อ ซื้ออะไรบ้าง อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง โอเคเงินหมดรีบไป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  โดด เอ้าไม่ติด เสียฟรีเลยเหรอ โหลดเอาตรงนั้นพอดีอะ โง่สองต่อเลยเนี่ย ทางไป ตรงนั้นปลอดภัยนะไม่มีคน ถ้าไปเอาจากด้านล่างได้ ต้องรีบแล้วเหลือ1 นาที ถ้าเราเปิดรถเอาเองมันจะอันตรายกว่านี้อีก เพราะมันบอกพิกัดเราได้เลย โอ้ โอ้โห เล่นเซตไหนดีวะไม่ได้คิดเซตมาด้วย เซตแรกแล้วกัน ไปทางอื่นดีกว่า โอเคได้หน้ากากใหม่สวย ใส่เกราะด้วย เมื่อกี้หาที่ชุบอะที่ชุบตัวเองไม่เจออะ มองไม่เห็น เนี่ยวิ่งตรงนี้อันตรายนะ ต้องรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง ไม่มีรถให้ด้วย ต้องรีบไป โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหนวะสไนมาแล้ว เสียงผ่านหูไปนิดเดียวเมื่อกี้ ค่อยไปค่อยๆย่อง ทางขึ้นอยู่ไหนวะ ห้อยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย3,000แล้ว38ไม่รู้ซื้อได้ไหมเนี่ย โอ้โห4,000ขาดอีก200ดีจริงๆเว้ย รถไฟได้มีคนแหละ เราเชื่อ ไม่มีคนเลยวะ ได้ไงอ่ะ เอาแล้วไง สัตว์ในมาแล้วไง โดด นั่ง นั่ง โดด โดด นั่ง นั่ง โดด วิ่งซิกแซก คือแบบตอนนี้แบบโอ้ยเล่นยากนะ เล่นคนเดียวไม่มีคนคอยช่วยแบบยากจริงๆอะไร ขึ้นไปอยู่บนนี้ก่อนดีกว่าหลบก่อน วิ่งมากๆอันตราย วัดเชียวยิงนะ หลบหลบตรงนี้สักพัก เราต้องดูความคืบหน้าของวง ถ้าเดานะวงมันน่าจะบีบลงมาโซนแถวๆนี้ ต้องคอยดูคนวิ่งไปมาด้วยเผื่อมี โอ้โห <laughs> เอามาแต่สโคปสั้นเพสโคปเล็กเพสโคประยะใกล้อะ สู้แบบระยะไกลๆไม่ได้ ก็จะเปลี่ยนปืนเดี๋ยว เฮ้ย ปล่อยไปก่อนดีกว่า เราไม่ต้องเป็นที่ต้องรีบฆ่าหรอก ไม่ใช่เลยถ้าเกิดเรายิงไม่ตายมันจะทำให้เราแบบบอกจุดกับคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่ตัวทีมขับรถ ยิงวงมันเหลือแค่นี้ด้วย จริงๆวงก็กว้างอยู่นะ ถ้าเจอไม่น่าจะเจอในเมืองกันหรอกน่าจะเจอขอบๆฝั่งนี้ ถ้าคนเล่นนะ มันเห็นคนอะตรงนั้นอะ เมื่อกี้โดดร่มมา ตอนนี้ระแวงมาก โคตรระแวง ยิงกันแล้ว จุดแดงใกล้ๆในโซนเนี้ย ขึ้นมายิงได้เลยเนี่ย ระยะนี้แบบมันไม่กระจายมากหรอก เหลือตายไปโอ้7คนแล้ว เหลือ22นั่นไงว่าแล้ว วิ่งไกลซะด้วย ต้องไปแล้วล่ะ 1 นาทีไม่พอแน่ ถ้าเราไม่ไปตอนเนี้ย เนี่ยขาดอีก200อ่ะ ไม่มีบ้างเหรอ200โอ้โห โว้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  ใส่เกาะใส่เกาะ โว้โว้โว้ โอ้ย <laughs> จนได้สินะ โอ้ สู้ยากจริงๆเลย ในสู้ตรงไหนวะ นี่ไม่มีสนามนี่หว่าสู้สนามนี้สิ แล้ว อย่าบอกนะว่ายังกูคนเดียว <laughs> อีกคนรีบมาดิ โอ้ โอ้โห โอเค ได้ที่17 อ้าว วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มา ชมกันวันนี้ บาย ไว้พบกันใหม่นะครับผม